สำหรับใครนะคะที่คิดถึง DJ Snake นะคะ ก็อย่าลืมไปดูช่อง YouTube ของ DJ Snake นะคะ เพราะว่าล่าสุดนะ DJ Snake เนี่ยเขาก็มาอัปเดตคลิปนะคะ เกี่ยวกับเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง SG นะคะ ที่เป็นเพลง collab ร่วมกันระหว่าง DJ Snake โอซูน่าเมแกน แล้วก็ลิซ่านะคะ บอกเลยว่าบางฉากบางภาพนะคะ เป็นภาพที่เรายังไม่เคยได้เห็นนะคะ จากเพลง SG นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆด้วยเช่นกันนะ ซึ่ง DJ Snake นะคะ ลงตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาที่ผ่านมานี้เองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมียอดวิวอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วิวแล้วนะคะ และก็มีคนมากดถูกใจนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน คนนะคะ แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะคะ อยู่ที่ สองจุดแปด พันความคิดเห็นนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครที่ยังไม่ไปดูนะคะ ก็ต้องรีบเข้าไปดูนะคะ เพราะว่า พอไปดูแล้วบอกเลยว่าคิดถึงลิซ่ามากๆนะคะ และถ้าใครที่ไม่รู้ว่าช่อง DJ Snake ในช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่าช่องอะไรนะคะ ก็คือเราเข้าไปในแอป YouTube ใช่ไหมคะ พิมพ์คำว่า DJ Snake เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แค่นั้นนะคะ มันก็จะขึ้นมา ซึ่งหน้าโปรไฟล์ก็จะเป็นรูปของ DJ Snake นั่นเองนะคะ โอเคกันนะ และก็เราจะมากับกระแสข่าวนี้นะคะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าคนที่จุดประเด็นกระแสข่าวนี้นะคะ ไม่ใช่คนไทยเรานะ แต่เป็นคนต่างชาตินะ ซึ่งเขาบอกประมาณว่าทำไมเอ็ดดี้กับอีจงอีได้รางวัลแต่ลิซ่าไม่ได้รางวัลนะสำหรับอีจงอีเนี่ยเขาได้รางวัลออกแบบท่าเต้นยอดเยี่ยมเพลง Money ของลิซ่าใช่ไหมแล้วก็เอ็ดดี้เนี่ยเขาได้รางวัล Best Producer of the Year เพลงลลิสาของลิซ่าด้วย ซึ่งมันก็ดูเหมือนมันจะแบบเขาเรียกว่ายังไงอะไม่ค่อยเข้ากันเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยเอายกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้าสมมติว่าผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ยเขาได้รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมใช่ไหมภาพยนตร์ก็มีโอกาสมากๆนะที่จะได้รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมใช่ไหมอันนี้คือตัวอย่างนะ ซึ่งของลิซ่าก็คือคนออกแบบได้รางวัลแล้วคนเต้น แล้วก็คนร้องก็ร้องได้ดีแล้วก็เต้นได้ดี แต่ก็ไม่ได้รางวัล ซึ่งมันก็ดูแปลกๆดีนะ หรืออาจจะมองอีกมุมนึงว่าคนที่ให้คะแนนเขาอาจจะมองไปอีกแบบหนึ่งที่พวกเราอาจจะไม่รู้หรือไม่เข้าใจก็ได้ก็อาจจะเป็นได้นะคะ ไม่ได้โทษใครนะ แต่แค่รู้สึกแปลกๆเท่านั้นเอง และถ้าใครคอมเมนต์นะคะ รบกวนนะคะ คอมเมนต์แบบสุภาพด้วย เพราะถึงยังไงนะคะ พวกเราก็ยังชื่นชม แล้วก็สนับสนุนผลงานของลิซ่าต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอากระแสข่าวของลิซ่ามาฝากแค่นี้ แล้วก็ทุกคนนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าคอมเมนต์ก็คอมแบบสุภาพเลยนะคะ